ผู้ชมและทั้ง 3 ท่าน รอคอยกันมานานนานมาก บอกว่าอยากจะซื้อสลากหรือว่าหวยเนี่ยราคา 80 บาท ไปหาได้ที่ไหนบางคนต้องดันด้นไปต่างจังหวัดตรงโน้นตรงนี้ ต่อไปนี้ไม่ต้องแล้วนะคะเพราะตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไปทางสำนักงานสลากเนี่ยเขาบอกว่าเรา ผู้ชมจะสามารถซื้อสลากราคา 80 บาท ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ และที่สำคัญซื้อกี่ใบก็ได้ จัดชุดเองก็ได้ด้วยค่ะ ความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาสลากแพงนะคะ นายลวรณแสงสนิท อธิบดีกรมสรรพสามิตในฐานะประธานคณะกรรมการ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็บอกว่า ระบบจำหน่ายสลากผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ของสำนักงานสลาก เป็นช่องทางแล้วก็เป็นสื่อกลางให้ผู้ซื้อเข้าถึงสลากราคา 80 บาทได้ แล้วก็จะเริ่มงวดเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมฟังอยู่เป็นผู้ค้าสลากหรือว่าเป็นคนที่อยากจะซื้อหวยเนี่ยนะฟังเลยผู้ค้าสลากวิธีการคือจะต้องนำสลากมาขายโดยการลงทะเบียนขายผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลของสำนักงานสลากค่ะและที่สำคัญต้องเปิดบัญชีกับธนาคารกรุงไทยมีแอปพลิเคชันถุงเงินส่วนใครที่อยากจะซื้อจะต้องซื้อผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นนะคะ หลังจากนี้จะนำเรื่องเสนอต่อสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือว่าสคร.เพื่อให้ความเห็นชอบดำเนินการต่อไปมั่นใจว่าจะสามารถดึงราคาสลากลงมาได้ 80 บาทค่ะ ล่าสุดสำนักงานสลากได้อัปเดตวิธีการซื้อสลาก 80 บาทผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังบน Facebook แบบนี้นะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถค้นหาได้ทางเลขที่คุณผู้ชมต้องการหรือว่าร้านค้าที่อยากจะซื้อได้เลยและอย่างที่บอกจะซื้อกี่ใบก็ได้รวมชุดเองก็ได้ถ้าเกิดว่าเบอร์ที่คุณผู้ชมเลือกเนี่ยมีนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีถ้าเกิดว่าทางสคร.อนุมัติแล้วก็เปิดให้ใช้บริการได้จริงมิถุนายนนี้คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปที่แพลตฟอร์มนี้แล้วก็ซื้อขายสลากในราคา 80 บาทได้ค่ะ